ครับก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวโดรนนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น DJI Mini สอง นะครับ ชื่ออ่า Mavic มันจะถูกตัดไปนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สอง นะครับอ่ามันจะไม่มีคำว่า Mavic นะครับ ก็จะเป็น DJI Mini สอง นะครับ รุ่นนี้จะไม่ใช่รุ่น combo นะครับ จะเป็นรุ่นเล็กนะครับผม จะไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไร อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จของทางร้านนะครับ ร้าน iCom นะครับ ผมซื้อใน Shopee นะครับ อ่าแล้วก็ได้ ห้าร้อย choice ด้วยนะครับ แล้วก็แถมเมมให้ด้วยนะครับ ใบเสร็จก็จะเป็นบิลแบบนี้ธรรมดานะครับ คือร้านนี้นะครับเขาตอบแชท ดีมากนะครับ ผมถึงได้ตัดสินใจซื้อร้านนี้นะครับ เพราะว่าเขาให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ เขาตอบแชทเร็วนะครับ รู้สึกว่าจะ on ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าผมเข้าไปดูทีไรก็เห็นเขาออนไลน์ตลอดนะครับ แล้วเขาก็ตอบแชทไวทุกรอบที่ทักไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่ารุ่นซิงเกิลน่ะ มันมีอะไรบ้างอยู่ข้างในนะครับ หลายคนก็คงดูช่องอื่นรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแกะกล่องตัวนี้ให้ดูนะครับว่าอ่ารุ่นที่ไม่ใช่คอม combo เนี่ยมันมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ชุดนี้ก็จะไม่มีกระเป๋าจะไม่มีอะไรมาให้นะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผิวมันจะเป็นหยาบๆนะครับ มันจะไม่เรียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็น น่าจะเป็นคู่มือนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็น สายชาร์จ Type C นะครับ สาย Type C นี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นสายที่เชื่อมต่อรีโมทกับโทรศัพท์นะครับ จะเป็น Type C กับ Type C นะครับ แล้วก็จะเป็น Type C กับของ Android นะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่มี iPhone หรือเปล่าไม่รู้นะนะครับ เพราะว่าในกล่องก็มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบพัดสำรองนะครับให้มาสี่ใบ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นจอยสติ๊กที่ อยู่รีโมทนะครับ นี่ก็จะเป็นรีโมทนะครับ รีโมทจะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ รุ่นนี้ที่ผมชอบที่ผมชอบรุ่นรุ่นนี้คือ มันเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจับหรือเราบังคับ ผมว่ามัน ผมว่ามันสะดวกดีนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์จะอยู่ด้านบนนะครับ รุ่นก่อนมันจะอยู่ด้านล่างนะครับทำให้การมองเห็นหรือว่าการบังคับมันอาจจะติดมืออย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่เราถือเราก็ต้องถืออย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ารีโมทเจ้าตัวเนี้ยมัน มันออกแบบมาให้โทรศัพท์อยู่ข้างบนนะครับ ผมว่าทำให้เรามองได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็มันจะไม่ชนมือ ชนมือข้างล่างนะครับ จอยสติ๊กเขาก็จะมีสำรองมาให้นะครับ คือ มากับรีโมทก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็มีอยู่แล้วคู่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะแถมให้อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ยังมีของแถมมาให้อยู่ รู้สึกว่ามันจะไม่มีสาย ของ iPhone หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่สองเส้นนะครับ เออ รู้สึกว่ามันจะไม่มีสายของ iPhone นะครับ ครับผมตกใจหมดนะครับ นึกว่าจะไม่มีสายของ iPhone ให้มาด้วยนะครับ คือที่จริงมันอยู่รีโมทนะครับ ผมผมก็เพิ่งรู้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ผมตกใจหมดนะครับ นึกว่าเขาไม่แถมสาย ของ iPhone มาให้ด้วยนะครับ เออ ครับเรื่องสเปคอ่าหลายคนคงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสเปคอะไรนะครับ ผมจะไม่พูดถึงนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้คุณภาพกล้องของเขาก็จะเป็น โฟร์ เค แล้วนะครับ ที่ผมรอซื้อตัวนี้ก็เพราะว่ากล้องมันเป็น โฟร์ เค แล้วนะครับ ไหนๆก็ซื้อโดรนทั้งทีนะครับ ผมก็เลือกเอาให้มันดีไปเลยนะครับ ข้างหน้าเขาก็จะมีไฟแล้วนะครับ คือตัวเก่าไม่มีนะครับ ที่ผมดูดูมานะครับ ตัวเก่าไม่มีนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกนะครับ เดี๋ยวผมจะกางขามันออกนะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะ หักมาแบบนี้นะครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับ สวยงามไหมครับ คือมันก็ไม่ได้ต่างจากตัวเก่ามากนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาก็มีแค่กล้องนะครับ แล้วก็ไฟด้านหน้านะครับ อ่า มันก็จะมีคำว่า โฟร์ เค อยู่ด้านหน้ากล้องด้วยนะครับ ตัวนี้มันก็จะตัดคำว่า Mavic ออกนะครับ มันก็จะเหลือแค่มินิสองนะครับ ขนาดเท่าเดิมนะครับ น้ำหนักก็เท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่โทรศัพท์ ให้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงได้บอกว่ามันมองเห็น ดีกว่านะครับ อ่าพอใส่โทรศัพท์แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราบังคับนะครับ เราก็สามารถมองจอด้านบนนะครับ ไม่เหมือนรุ่นก่อนนะครับ จอมันจะจะอยู่ด้านล่างนะครับทำให้เรามองลงข้างล่างไม่สะดวกนะครับอ่าอันนี้ในความรู้สึกของผมนะครับ ผมว่าการที่โทรศัพท์หรือจออยู่ข้างล่าง เวลาที่เรามองมันไม่สะดวกนะครับ เพราะมือมือเราจะจับอยู่อยู่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ สายมันก็จะไม่เกะกะมือนะครับ หลายคนคงรู้กันแล้วนะครับ ว่าปุ่มแต่ละปุ่มมันคืออะไรนะครับ อันนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ครับเรื่องการขอใบอนุญาตนะครับ คือทางร้านเขาเขาให้ไปกรอกข้อมูลตามลิงก์ที่เขาส่งมาให้นะครับ ก็คือเว็บของอ่ามาสินะครับ ให้เราไปกรอกข้อมูลในนั้นให้ครบนะครับ แล้ว อ่าทางทีมงานเขาจะติดต่อ กลับมาที่เรานะครับ แล้วก็ให้เราทำตามเขาได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ จะไม่ได้ลองบินนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็รอใบอนุญาตอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าแบตตัวนี้นะครับ จะใส่กับตัวแรกได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แบตก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ เท่าที่ดูๆนะ แต่ผมก็ไม่ได้มีตัวแรกมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าแบตเจ้ามินิสองนะครับ สามารถใช้ด้วยกันกับแบตรุ่นแรกหรือเปล่านะครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมเผื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ เผื่อเผื่อใครอยากจะซื้อรุ่นเล็กเหมือนของผมนะครับ แล้วก็ไปซื้อแบตเพิ่มนะครับ เผื่อมันใส่ด้วยกันได้นะครับ พอถอดแบตออกน้ำหนักมันก็เบาอยู่นะ แบตก็ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือด้านข้างนะครับ นี่ก็ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ใส่เมมนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับ ครับ อันนี้ก็ส่วนข้างล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือผมก็รอใบอนุญาตอยู่นะครับ ยังไม่สามารถบินให้ดูได้นะ ผมก็มารีวิว รีวิวให้ดูแค่นี้นะครับ ส่วนสเปคอ่าเพื่อนๆคงรู้กันแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่พูดถึงนะครับ ผมว่ามันก็แตกต่างกันกับตัวแรกไม่เยอะนะครับอ่าอย่างเช่นแบตเตอรี่นะครับ บินได้หนึ่งนาทีนะครับ ก็คือเพิ่มมาแค่นาทีนึงนะครับ เออ ก็ก็ก็ถือว่าดีนะครับ ถามว่าหนึ่งนาทีมันมันมีค่าไหมมันก็สำหรับผมผมว่ามันไม่ได้มีค่านะครับ เพราะว่าหลายคนที่ใช้โดรนเยอะๆนะครับ คือส่วนมากเขาก็จะมีแบตสำรองอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเขาจะซื้อรุ่นคอมโบนะครับเขาก็จะมีแบตสำรองอยู่แล้วนะครับ เขาไม่ได้มากังวลว่าเออเพิ่มมาอีกตั้งหนึ่งนาทีนะครับ จะช่วยให้ถ่ายภาพได้เพิ่มอีกหนึ่งนาที คือไม่มีใครบินหมดถึงกับต้องขนาดนั้นนะครับ ผมว่านะอ่าในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ผมว่าที่เขาเพิ่มแบตตัวนี้บินได้เยอะกว่าของเดิมหนึ่งนาทีนะครับ ผมก็มองว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นมาแค่นาทีเดียวนะครับ คงไม่มีใคร บินโดรนจน สามสิบเอ็ด นาทีขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเขาก็มีแบตสำรองอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนมากคนเขาจะซื้อรุ่น combo นะครับ ซึ่งมันก็มีแบตสำรองมาให้นะครับ ในส่วนตัวของผมนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับทำไมผมถึงซื้อรุ่นนี้นะครับ หนึ่ง ผมไม่ได้หารายได้จากการถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอหรือใช้เจ้าตัวโดรนนะครับ ผมไม่ได้มีอาชีพเกี่ยวกับการถ่ายทำวิดีโอนะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้งานส่วนตัวนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้งานมันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ผมก็มีงานของผมทำทุกวันอยู่นะครับ แทบจะไม่มีวันหยุดเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาได้ไปเที่ยวไหนด้วยนะครับสำหรับใครที่จะซื้อนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าแล้วแต่เราตัดสินใจจะซื้อนะครับ ว่าจะซื้อรุ่น combo หรือว่าเราจะซื้อรุ่น single เหมือนของผมนะครับ คือจะไม่มีแบตสำรองหรืออุปกรณ์อะไรมาให้นะครับ แล้วแต่งบแล้วแต่กำลังของเรานะครับ ถ้าเกิดอนาคตข้างหน้า ผมได้ถ่ายทำหรือผมได้ใช้ประโยชน์จากเจ้าตัวนี้เยอะนะครับ ผมก็จะไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มแน่นอนนะครับ อย่างแบตเตอรี่หรือว่ากระเป๋านะครับ แต่กระเป๋าผมคงไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าคงเอาใส่กระเป๋ากล้องนะครับ เอาใส่กระเป๋าที่ผมใส่กล้องอยู่นะครับ มันก็ใส่ด้วยกันได้นะครับ ผมลองทดสอบใส่แล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องพกหลายกระเป๋านะครับ จะได้ไม่เกะกะเราด้วยนะครับ ครับอ่ายังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมหรือเข้ามาดูคลิปผมนะครับ คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทดสอบบินให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหาสถานที่ดีๆ บินให้ดูนะครับ เกี่ยวกับคุณภาพนะครับ ว่าภาพมันออกมาดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ